โอ้โหกลิ่นหอมมากๆวันนี้ ท่ามกลางดอกไม้นะ ที่ชื่อว่าดอกพุดสามสี กาแฟมือนี้แบบโอ้โห ฟินสุดๆนะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆน้าเล็กก็พามา จิบกาแฟที่มุมของ ดอกไม้สวยๆนะที่ชื่อว่าพุดสามสีนะ ต้นนี้ก็ถ่ายให้ประจำนะ ก็ถือว่าเป็น ช็อตเด็ดของน้าเล็กก็แล้วกันนะพุดสามสีตัวนี้ วันนี้ได้ฝนนะหลังจากที่โทรมมากๆนะ ในหน้าแล้ง พอได้ฝนมาเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ย โอ้โห ดอกเขาสะพรั่งเลยฮะและใบก็เปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีเขียวเลยนะฮะ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยฮะวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า เขาดกขนาดไหน นี่แหละครับก็เดิมมุมเดิมนะ ปลูกไว้ต้นเดียวได้ดูกันตลอดนะ คิดว่าจะไม่รอดฮะเห็น ช่วง หน้าแล้งเห็นโอ้โหใบเหลืองแบบ แย่มากเลย แต่พอเจอฝนเข้าไปโอ้โหเปลี่ยนสีเลยฮะใบเปลี่ยนสีจาก สีเหลืองๆเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ย ที่เปลี่ยนเพราะเนี่ยเขาแตก ยอดใหม่พร้อมกระดอกฮะ เนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ยที่เขาเรียกว่าพุดสามสีมันก็จะมีสีที่มัน ออกเป็นเนี่ยเห็นไหม สีม่วงเข้มๆเนี่ย แล้วก็มาสีจางๆนะเหมือนสี เหมือนสีครามหรือว่าออกชมพูหน่อย แล้วก็เป็นสีแบบสีขาวๆนี่แหละ ก็ถือว่าเป็น พุดดอกหอมนะที่น่าปลูกน่าเลี้ยง มันก็สามารถขยายพันธุ์ได้โดยวิธีการตอนนะ ตอนหรือว่าโดยการ เพาะเมล็ด แต่นาเล็กก็ยังหามันเมล็ดไม่เจอสักทีนะ พอเราบางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา หาแล้วครับ แต่นาเล็กก็ได้ไป มันมี ต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง ก็ขุดไปแล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกได้แล้วแล้วก็กำลังออกดอกเรื่อยๆนะแต่ว่าต้นมันเล็กอยู่นะแต่ก็ออกดอกอยู่ ก็โอเคฮะประสบความสำเร็จ นะ ดอกเขากลิ่นหอมมากๆเลย อยาก ใครที่ชอบไม้หอมและดอกสีม่วงเนี่ย นี่แหละให้นึกถึง พุดสามสีเลย เนี่ย ดอกดกนะ หอมชื่นใจ เนี่ยวันนี้ก็ มาสุขใจจิบกาแฟก็พาชมดอกไม้อีกนะคือช่วงนี้เป็นช่วงของ หน้าเริ่ม น้ำ น้ำฝนมาแบบ เยอะนะ ก็ทำให้ไม้ต่างๆก็ หลังจากที่อัดอั้นมานานนะก็ได้ออกดอกออกผลกัน นี่แหละเป็นช่วงแห่งความสวยงามของเมืองไทยแล้วครับ ใครที่ปลูกไม้ปลูกอะไรไว้เนี่ยก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงาม นาเล็กก็ไม่ได้ปลูกอะไรไว้มากมายแต่ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะ เราก็เลยได้เก็บเกี่ยวเอาความสวยงามตรงนี้มาฝากกับ พี่ๆน้องๆนะแฟนคลับของเรานะ หรือบางคนก็กำลังมองหาไม้ที่จะปลูกนี่แหละ พุดสามสีเนี่ยลองมองหาดูถามร้านค้าดู หรือบางคน อยากจะ หาทางออนไลน์ก็เนี่ย กดไปเลยฮะ Google ขายพุดสามสีเนี่ยเจอแน่ๆฮะเจอแน่ๆ นะสั่งเขาได้ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย มาจิบกาแฟกันมุมนี้ เพลินๆนะ ดอกไม้สวยๆมาฝากกัน นะพุดสามสีครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ